คลิปนี้นะครับเราจะมาวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่ yuasa นะครับ รหัส YTZ ห้า S นะครับ ซึ่งในตัวผลิตภัณฑ์ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นขนาดกี่แอมป์นะครับ แต่ไปดูในเว็บไซต์ของผู้ผลิตก็ไม่บอกเหมือนกันครับ จะบอกเฉพาะขนาดกว้างยาวสูงของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ไปดูในแอปออนไลน์บางเว็บนะครับ บางร้านก็จะบอกว่า ห้า แอมป์ บางร้านก็จะบอกว่า สามจุดห้า แอมป์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแอมป์จริงมันคือเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อันนี้ตัวใหม่เลยนะครับ ยังไม่ผ่านการชาร์จนะนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ แกะกล่องออกมาเลย ทีนี้วันที่ผลิตในตัวผลิตภัณฑ์ผมก็ไม่ได้ไม่รู้นะครับว่ามันอ่านยังไง มันก็ไม่ได้บอก มีแต่ตัวปั๊มตาแบบนี้มานะครับ ก็อ่านไม่ไม่ไม่ออกว่ามันเป็นวันที่ผลิตยังไง แต่ที่ตัวกล่องมันจะบอกอยู่ว่าให้ใช้ก่อนวันที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับนี่แต่ทีนี้ก็มาดูด้านในกล่องก็จะเห็นตัวสแตมป์ไม่แน่ใจว่าจะเป็นล็อตการผลิตหรือเปล่า ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่จะเขียนไว้ว่าที่ สิบห้าทับศูนย์หนึ่งทับสองศูนย์สองห้า ฮะ อันนี้อาจจะเป็นวันที่ผลิตหรือวันที่ล็อตใกล้เคียงนะฮะ อาจจะนะครับ ไม่รู้จริงๆว่ายังไง ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับ อ่า แล้วมาดู CCA กัน ผมก็ทำการวัดของแบตเตอรี่ตัวเขียวนะ ไอเคยทำไปแล้ว ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ แต่ทีนี้จะเป็นคลิปใหม่ เรามาเทียบกันว่าไอ้ตัวไหน CCA เยอะกว่าครับ ลบ โดยแบตเตอรี่เล็กแบบนี้นะครับ CCA ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย แต่ก็จะ standard ไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ เครื่องวัด CCA ไม่ค่อยดีนะ ก็ยังไม่ไม่ยอมทำงาน ไม่ยอมทำงานครับ เหมือนกำลังไฟไม่พอ เคสนี้ก็วัดไม่ได้ อ่า โอเค ทำงานแล้วครับ ก็ถอดออกเสียบ ถอดเข้าถอดออกใหม่จนกว่าจะทำงานครับ แต่เครื่องดีๆหน่อยก็โวลต์ต่ำๆมันก็ทำงานได้ แต่เครื่องไม่ดีเนาะ เวลาโวลต์มันไม่สวิง เอ้ย เวลาโวลต์มันสวิงมันก็ไม่ยอมทำงานนะครับ ในเครื่องนี้มันก็ค่อยไม่ดี ราคาหลัก สามร้อย อ่า เดี๋ยว test ที่ CCA ที่ standard ที่ หนึ่งร้อย นะครับ จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ มันเป็นการประเมินไอ้ อันนี้เฉยๆ โอ้ สูงเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับอืม ความต้านทาน สิบหก มิลลิโอห์ม สิบหก มิลลิโอห์ม โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดแปดห้า CCA ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เทียบกับ Ameron นะครับ ลองไปดูคลิปเก่าผมนะครับว่าได้เท่าไหร่ แล้วตัดสินใจดูนะครับว่าอันไหนคุ้มน่าซื้อกว่ากัน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมใช้แบตเตอรี่ของยี่ห้อนี้นะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีได้กว่าจะเสียนะ อย่างน้อยๆก็คือ สี่ ปีครับที่มันจะเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสตาร์ทเท้าหรือว่าสตาร์ทมือนะ อันนั้นแบตก็เลยแบบแพง ถ้าซื้อที่ศูนย์นี่แพงมากนะครับ ลูกนี้ แต่ถ้าซื้อออนไลน์ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแอมสูงกว่านี้ก็ยิ่งแพงมากครับ เป็นพันก็มี ไอตัวที่สตาร์ทมือที่เป็นเกียร์ออโต้ อัตโนมัตินี้ครับ ก็สรุปนะครับว่า CCA อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ แต่ความจุแอมป์ไม่รู้นะครับว่าที่เท่าไหร่ครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ